โอ้ my god เป็นไงฮะวันนี้ผมขาวเป็นพิเศษเปล่าพอดีว่าช่วงนี้นะครับดูแลตัวเองฮะก็เลยผิวขาวขึ้นมาเยอะเลยฮะไม่ค่อยได้ออกจากบ้านนะครับวันๆกักตัวอยู่ในบ้านดูสิฮะขาวจั๊วะยังกับอยู่สวรรค์นะฮะตอนนี้ พอแล้วนี่ตะกล้องเล่นอะไรเนี่ยครับผมสวัสดีครับผมแบงกี้นะครับคลิปนี้ผมอยากกินทาร์ตไข่อยากกินทาร์ตไข่นะกำลังจะสั่ง KFC เลยครับแต่นี่ขึ้นได้ให้ทำกินเองดีกว่าแล้วไปเปิดเจอคลิปนี้ครับคลิปหนึ่งตอนนี้กำลังมานะไมโลคือเค้กไมโลก็อยากลองนะครับทาร์ตไข่ก็อยากกินวันนี้ฮะผมเลยปิ๊งไอเดียขึ้นมาว่าอยากจะลองจับไมโลมาใส่ทาร์ตไข่แล้ววันนี้นะครับผมเลยจะทำทาร์ตไข่ไมโลโอ้โหมันจะเป็นยังไงครับมา นี่เลยครับวัตถุดิบผมครับก็จะมีไข่ไก่นะครับผมแล้วก็มีเป็นแป้งพับสำเร็จรูปอันนี้ซื้อจากฟู้ดแลนด์วิปครีมนมสดแล้วก็ไมโลครับผมอย่างสุดท้าย ไปครับผมว่าทำไม่ยากเดี๋ยวเริ่มทำกันเลยดีกว่าอันดับแรกนะครับเดี๋ยวผมจะเอานมสดนะครับลงไปต้มในหม้อฮะ เดี๋ยวพอเคี่ยวจนพอร้อนนะครับไม่ต้องให้ร้อนมากนะฮะนิดเดียวพอนะครับเดี๋ยวผมจะใส่น้ำตาลลงไปคนให้มันละลายก่อนเดี๋ยวผมจะใส่ลงไปแค่2ช้อนโต๊ะพอนะครับผมไม่เน้นหวานฮะ โอ้ยเลยแล้วก็เดี๋ยวคนนะครับคนให้น้ำตาลละลายนะครับตอนนี้ฮะ พอได้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะแบ่งนมส่วนหนึ่งเนี่ยใส่ถ้วยไว้ก่อนครับส่วนที่เหลือในหม้อนี้นะครับเดี๋ยวผมจะตั้งหม้อไฟอ่อนๆไว้อีกนิดนึงแล้วผมอยากจะใส่ไมโลไปอีก5ช้อนนะครับเป็นไมโลผงครับอันนี้ชอบเข้มข้นก็ใส่เยอะๆครับใส่ไปครับเนี่ย1ช้อน2ช้อน3ช้อน4ช้อน5ช้อน6ช้อน7ช้อน8ช้อน9ช้อน11ช้อนโอเคเรียบร้อยครับผมหลังจากนั้นนะครับก็ค่อยๆคนให้เข้ากันนะครับนี่ฮะอย่าคนแรงนะครับไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวนมเราจะเป็นฟองครับผมโอเคพอได้เท่านี้แล้วครับเดี๋ยวปิดแก๊สไว้ก่อนเดี๋ยวมาเตรียมไข่กันครับอันนี้ผมจะใช้แค่ไข่แดงนะครับไข่ขาวไม่ใช้ครับในนี้ผมจะใช้ไข่3ฟองพอนะใช้ขวดน้ำเลยนะครับโดดฟวบเอาไว้ฝั่งนี้ว้าว บวบเข้าให้ไข่แตกไข่แตกเวรกรรมไม่เป็นไรผมจะกลิ้งมันบนนี้แล้วกันนี่อันนี้ง่ายกว่าเยอะเลยกลิ้งไปกลิ้งมาแค่นี้เองนี่ครับโอ้โหแค่นี้เองง่ายๆฮะก็จะได้ไข่แดงนั่นแตกเลยครับบวบเขาให้ใช้ประมาณ3ฟองกว่าครับไข่แดงนะฮะเดี๋ยวเราจะค่อยๆตีนะครับผมโอเคประมาณนี้ใส่ลงไปในไมโลที่เราต้มไว้นะครับนี่ อันนี้ก็ค่อยๆตีนะครับค่อยๆคนให้ไข่แดงกับตัวไมโลแล้วก็นมเข้ากันครับหลังจากนั้นนะครับก็ใส่วิปครีมนะครับ โอ้ my god โอเคก็จะได้เป็นประมาณนี้นะครับฮะเนียนมากครับไมโลของเราจากนั้นเราก็มาดูนมที่เราแยกไว้ครับใส่ไข่แดงลงไปเหมือนเดิมเลยนะครับนี่ฮะลงไปเลยครับอันนี้ผมใช้ประมาณ2ลูกกว่าๆนะครับเพราะมันแตกแล้วก็เป็นวิปปิ้งครีมอันนี้ก็ค่อยๆคนเหมือนเดิมนะครับผมนะพยายามอย่าให้เป็นฟองครับค่อยๆคนเลยอันนี้ โอเคประมาณนี้ก็น่าจะได้แล้วนะครับน้ำทาร์ตที่เป็นไมโลนะครับก็คือผมจะกรองก่อนหนึ่งรอบมาครับขั้นตอนต่อไปนะครับพอเราได้น้ำทาร์ตแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะเตรียมแป้งนะครับแต่ทีนี้ไม่มีแป้งทาร์ตนะครับเลยจะใช้เป็นแป้งพับสำเร็จรูปฟู้ดแลนด์ไปก่อนนะครับเพราะว่าที่บ้านเหลือช่วงนี้ออกไปหาซื้อมาได้ด้วยมาไหนก็เหลือแล้วเอามาใช้ที่มันจะเป็นยังไงจะตัดเอาเฉพาะส่วนที่ใช้พอนะครับเดี๋ยวเปลืองแป้งนี่แหละครับที่เอามาทำเนี่ยเชฟกอร์ดอนอ่ะพอดีซื้อมาเผื่อครับขี้แป้งออกมาก่อนนะครับแป๊บนึงแป้งมันละลายแล้วอะทำยากนิดนึงนะแป๊บนึงนะเราทำได้จริงไหมเนี่ยแป้งเนี่ย <laughs> ครั้งแรกนะครับผมขอวัดก่อนน่าจะประมาณนี้นะตรงนี้น่าจะพอดีที่เหลือเขาตัดทิ้งแล้วกันเนาะครับมาตัดออกเลย ผมจะเอาไปใส่ในพิมพ์อันนี้นะครับผมเป็นพิมพ์เค้กนะทำเค้กอะไรเงี้ยพอดีที่บ้านเหลือเหมือนกันเหลือเยอะจะยัดเข้าไปไงวะเนี่ยเฮ้ยมันเหมือนโลงเลยว่ะ <laughs> เนี่ยมันยิ่งมีไฟแบบเนี้ยเหมือนโลงโอ้โหนี่คืองานยากเลยเนี่ยบอกให้โอ้ my god เดี๋ยวนะฮะเราจะต้องค่อยๆยัดมันลงไปนะครับอันนี้ต้องใช้ความพิถีพิถันนะครับในการยัดนะฮะเดี๋ยวนะมันจะเข้าไปไงวะเนี่ยเข้าไปยังโอเคเข้าแล้วเริ่มเข้าแล้วแป๊บนึงนะโอเคเข้าแล้วอย่างนั้นแหละเข้าแล้วโอเคครับผมตอนนี้ยัดเข้าแล้วฮะที่เหลือก็คือทำแป้งด้านในให้มันแบบพอดีกับตัวโลงของเรานะฮะเดี๋ยวจะตัดขอบออกก่อนนะครับตรงนี้นะเพราะมันไม่ได้ใช้โอเคนี่ครับนี่ผมก็ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะแล้วผมก็จะเทน้ำทาร์ตไมโลนะครับใส่ลงไปก่อนอย่างนี้ เทไปแค่นี้ก่อนนะครับไม่ต้องเต็มนะครับเพราะว่าข้างบนเนี่ยผมจะทำอีกชั้นหนึ่งจากนั้นก็เอาเข้าเตาฌาปนกิจเหมือนโลงจริงเนี่ยปึ๊บโอเค เดี๋ยวผมจะอบในอุณหภูมิ 180 องศาเซลเซียสนะครับวิตื่นเต้นนะครับคือไม่รู้ว่ามันจะเป็นทาร์ตให้หรือเปล่านะอันนี้ผมจะอบรอบแรกก่อนอบประมาณ 15 นาทีนะครับให้ตัวด้านบนเนี่ยชั้นบนเนี่ยมาเซ็ตตัวเพราะว่าเดี๋ยวผมจะเอาอีกชั้นหนึ่งนะครับที่เป็นทาร์ตไข่จริงๆเนี่ยราดด้านบนอีกรอบนึงครับนะฮะที่ตื่นเต้นเพราะอะไรรู้ไหมถ้าเกิดมันพังก็คือพังนะฮะเพราะว่าแป้งพายผมมีอันเดียวด้วย ว้าวดูสิครับนี่ฮะ อันนี้ยังไม่สุกดีนะครับผม สวยงามครับผมพอแล้วฮะเดี๋ยวล้นฮะเดี๋ยวล้นพอแล้วเดี๋ยวไปเข้าเตาอบต่อนะครับอีก20 นาทีดูนี่สิครับผมโอ้สุดยอดคนน่ากินนะครับ เฮ้ยดูดิครับมันดูดีมากๆเลยอะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่ามันจะเป็นทาร์ตไข่ให้หรือเปล่าตอนนี้ตื่นเต้นมากเดี๋ยวขอออกจากฟอยล์ก่อน เฮ้ยคือแป้งข้างในมันนุ่มๆอ่ะมันไม่กรอบอ่ะเฮ้ยมันจะเป็นทาร์ตให้เปล่าวะตัวนี้ลุ้นมากเลยครับผมทุกคนอุ้ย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 เฮ้ยข้างในมันเป็นแป้งพายนุ่มๆอ่ะครับโอ้โหดูดิกรอบบนนุ่มในเป็นแบบว่าทาร์ตผสมพายอ่ะเฮ้ยได้ เรียบร้อยครับผมมันคือทาร์ตไข่ที่ไม่ใช่ทาร์ตไข่มันคือทาร์ตไข่เลยวะเนี่ยตอนนี้ผมเริ่มอยากรู้ไส้ในแล้วครับว่าไส้ข้างในเนี่ยจะเป็นยังไงฮะเดี๋ยวขอมีดผ่าก่อน โอ้ my god สวยงามมากครับผม เดี๋ยวนะ ข้างในนะครับก็จะเป็นแบบทาร์ตไข่ครับที่เป็นช็อกโกแลตนะฮะ ส่วนด้านบนนะครับก็จะเป็นทาร์ตไข่ original อยู่ด้านบนแบบนี้เลย มาครับ ชิมเลยดีกว่า ว้าว ไมโลเข้มข้นสะใจมาก อันนี้ใส่ไป 11 ช้อนนะครับ เนื้อทาร์ตที่แบบกลิ่นไมโลนี่ชัดมาก แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้กลิ่นไข่ชัดๆผมว่าใส่ไมโลน้อยกว่านี้หน่อยนะ อันนี้มันกลิ่นไมโลชัดแล้วก็กลิ่นไข่จะหอมมันอ่อนนะครับ แป้งก็ไม่ใช่แป้งทาร์ตนะเนี้ยเป็นแป้งพาย เฮ้ยอร่อย เดี๋ยวผมขอกินกับแป้งบ้าง คือข้างบนน่ะแป้งจะกรอบนะ ส่วนข้างล่างแป้งจะนิ่ม เพราะว่ามันไม่โดนอากาศไง กรอบนอกนุ่มใน เดี๋ยวผมขอชิมตัวทาร์ตด้านบนบ้าง โอเคครับผมคลิปนี้ก็ประสบความสำเร็จนะครับ กับทาร์ตไข่ไมโลที่มันไม่ใช่ทาร์ตนะฮะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าชื่อทาร์ตอะไร <laughs> เอาผมตั้งชื่อว่ามันเป็นทาร์ตแล้วกัน เพราะว่าไส้เนี่ยมันเป็นไส้ทาร์ตนะครับ แต่แป้งนี่ไม่ใช่ โอเค ถือว่าเมนูนี้ก็ทำไม่ยากนะครับ ลองทำกันดูนะฮะ มีแค่ไข่นมไมโลจบเลยครับผม แล้วเข้าเตาอบนะครับผมคลิปนี้ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปหน้านะครับ อยากให้ผมทำอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ไปที่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ และเจอกันคลิปหน้าครับผม โอ้ยแป้งข้างในร้อน